สวัสดีครับกลับพบกับ COOKKIMAO ผมวันนี้ก็มากินข้าวมันไก่นะครับแต่ไม่ใช่ข้าวมันไก่ธรรมดานะนี่คือข้าวมันไก่ไหหนำหนั่ง คนงงข้าวมันไก่ร้านไหนวะเนี่ยคือต้องบอกก่อนว่าปูพื้นมาเลยว่าผมมานั่งดูรายการซอสนะครับเรื่องราวกินได้คุณลองไป search ดูนะ คือเขาจะไปถ่ายร้านที่แบบว่าอาหารที่มี story ลึกๆหน่อยมีวิธีการทำที่ไม่เหมือนร้านอื่นอะไรเงี้ยครับผม คือคนที่มาทำข้าวมันไก่เนี่ยคือเป็นคนไหหลำแท้เลย2คน นะครับแล้วก็ คือใช้วิธีการทำที่ดั้งเดิมเขาบอกว่าเป็นไหหลำแท้ๆเลยผมว่านั่งดูว่าทำนะ เอาตั้งแต่เลือกไก่เลยก็คือมันไก่สาวนะครับปกติเนี่ยไก่ตอนเนี่ย45 วันก็ได้กินแล้วปกตินะครับไก่ขึ้นมาอย่างเงี้ยแต่เนี่ยคือต้องรอประมาณ3 เดือนนะผมจำไม่ผิดนะเดือนหรือ3 เดือนจำไม่ได้นะกว่าจะได้ไก่สาวตัวนี้มานะครับข้าวมันไก่อ่ะ ไก่ตัวละ 1,300 1,200 อ่ะโอ้โหคือปกติ 1,200 นี่คุณกินอะไรได้บ้างนะเป็ดปักกิ่งนะห่านย่างนะเอาเป็ดย่างโพซิซั่นก็ตัว 1,200 เองนะเท่าที่ผมกินล่าสุดนะนี่ข้าวมันไก่อ่ะไก่อ่ะคุณตัว 1,300 1,200 อ่ะมันต้องมีอะไรดีนะเดี๋ยวเราไปดูกันโอ้โหไก่นี่นะจะมี2แบบ อันนี้คือไก่สาว นะครับดูยังไงก็ไม่รู้เพราะนมก็ไม่มี <laughs> นมก็คือเขาบอกมาเป็นไก่สาวคือตัวเนี้ยที่บอกว่าต้องรอถึง3 เดือนกว่าจะกินได้อะ ผมก็ไม่รู้รออะไรไม่รู้เขารออะไรกันนะ <laughs> รอมันโตไก่สาวอวบอั่นกว่าที่เขาพูดในคลิปนะแต่เราลองชิม เวลาชิมข้าวมันไก่ที่ดีต้องชิมที่ไหนที่อกนะ มาเรามาชิมที่อกกันดูนะครับว่า มันจะตามที่เขาพูดหรือเปล่านะ ชิมที่อกใช่ป่ะต้องชิมอย่างนี้เหรอ <laughs> ไม่ใช่นี่อกไก่ <laughs> ดูนะ เฮ้ยแต่ว่าเขาดูชุ่มฉ่ำนะนี่คือไก่สาวนะครับ โอ้โหดูดิ หนังนี่ดูแบบเฮ้ยดูเลยคุณดูชั้นไขมันไม่มีเลยนะ เฮ้ยเป็นเล่นไป เฮ้ยนี่มันไก่คลีนนี่ว่า <laughs> น่าจะออกกำลังกายเยอะ <laughs> มา น้ำจิ้มเขาก็ทีเด็ดนะเขาบอกอ่ะ เดี๋ยวลองดูนะพริกเยอะๆหน่อย นี่เลยราดไปอย่างนี้เลย โอ้โหพริกเยอะๆ จิ้มไก่เปล่าๆก่อนนะจะเรื่องชื่อหรือเปล่าไป ดีเลยอ่ะ อกนี่ไม่มีความแข็งเลยนะไม่มีความกระด้างเลยนะ หนังมันหนึบๆกรึบๆนิดนึง น้ำจิ้มเนี่ย หอมขิงหอมเต้าเจี้ยว เผ็ดน้อยแต่อร่อยเลย ค่อนข้างรสจัดนะครับไม่ใช่รสแบบจีนๆที่แบบว่า เชงๆไม่ใช่รสจัดเลยล่ะ เฮ้ย ดีจริงอะไรนะอันนี้คือผ่านเลยผ่านเลยเดี๋ยวต้องชิมข้าวข้าวมันไก่มันอีกอันต้องข้าวนะ ขออนุญาตกินเป็น เอาจริงนะสุดยอดถ้าเกิดอกสุดยอดขนาดนี้นะสะโพกนี่ไม่ต้องคุยกันเลยนะ สะโพกน่าจะสุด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 อะนะลองสะโพกดีกว่า นี่นะคือสะโพกนะ ดูดิ
บอกว่าร้านนี้ห้ามทิ้งหนังนะ
ร้านนี้นะใครลดน้ำหนักอยู่คุณว่าอ่ะคุณดูหนังมันนะ อ่ะคุณดูใกล้ๆ คือไม่มีชั้นไขมันข้างล่างเลยนะดูดิ ไขมันแทบไม่มีเลยอ่ะ นี่ขนาดส่วนสะโพกนะ หนังบางๆกรึบๆอ่ะมา เดี๋ยวใส่ น้ำจิ้ม เฮ้ย เอาจริงๆนะตกใจเหมือนกันนะ ผมว่าไม่ได้เซียนข้าวมันไก่นะแต่นี่คือเป็นข้าวมันไก่ที่อร่อยมากเลยนะ ชิมข้าวดีกว่า มาครับ ข้าวล้วนๆหอมขิง หอมน้ำมันไก่นะ แต่ผมว่าเอาจริงๆอ่ะส่วนตัวผมนะ ไก่อร่อยน้ำจิ้มอร่อย สำหรับผมข้าวคือผมเคยเจอร้านที่หอมกว่านี้อ่ะต้องพูดตามตรง เฮ้ยดีจริง ก็ดีจนตลกไม่ออกเลยอ่ะ <laughs> มากินแพะตุ๋นกันครับ เมนูนี้หากินยากมาก ขอชิมน้ำซุปก่อนนะโอ้โหดูมีเห็ดหอมด้วย ขอชิมน้ำซุปก่อนนะ นี่น่าจะเป็นฟองเต้าหู้ใช่ไหมเออกินฟองเต้าหู้ดีกว่า มาครับ ไป <coughs> รสชาติกลมกล่อม ขออีกคำไม่ชัด กลมกล่อมครับ อ่ะกินตัวแพะดีกว่า แพะทำไม่ดีมีกลิ่นนะ ต้องดูว่าอันนี้จะมีกลิ่นหรือเปล่านะ มา ดูดิ ไปครับ ละลายไปเลย ไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นเลยเลย นึกว่าเนื้อ <laughs> อร่อย เครื่องยาจีนเต็ม ดูดิ
ใครกินร้านนี้อย่าทิ้งหนังเชียวนะ
ร้านนี้หนังต้องกินนะกึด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 เลยอ่ะดูดิพริกเยอะขนาดนี้นะ ไปครับ มึนเลย ไม่ค่อยได้กินอะไรที่มันแบบว่ารู้สึกว่ามัน ไม่รู้จะติอะไรพวกเนี้ย <laughs> อร่อยจริง แต่ด้วยผมพูดตรงเลยราคาก็ค่อนข้างจะสูงมากนะครับ ก็มีอีกหลายหลายร้านนะที่อร่อยนะแล้วราคาก็ไม่ได้ขนาดดีนะแต่เนี้ยผมว่าเป็นนานๆทีจะได้กินรสชาติที่มันแบบ คุณต้องลองกินนะ ผมว่ามันมีความแตกต่างกับร้านอื่นจริงๆนะ อ่ะคุณไปลองแล้วกันอย่าเชื่อผมมาก อร่อยเราไม่เท่ากันนะอร่อยผมอร่อยคุณไม่เท่ากันหรอกนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือเป็นรสชาติที่ผมถูกปากแล้วกันผมบอกเลยผมถูกปากนะ แค่ดูวิธีทำเขาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ารู้เลยว่าเขาตั้งใจทำไงเราก็เลยอยากจะลองกินสิ่งที่เขาตั้งใจทำอะไรเงี้ยมันก็เหมือนร้านผมแหละผมก็ตั้งใจทำ <laughs> ไอ้เหี้ยถ่ายร้านไหนก็วกเข้าร้านตัวเองได้หมดอะ <laughs> อ่ะผมจะบอกราคาให้นะ คือเนี่ยไก่สาวจะแพงกว่าไก่ธรรมดานะไก่สาวเนี่ย ถ้าสั่งเป็นชุดเนี่ย 1,290นะจะได้ข้าวถ้วยเนี้ย10ถ้วยนะ
290 โอ้ยกินได้10 คน
คุ้มนะกินได้10 กว่าคนนะหารกัน
หารกันนะ
แล้วก็ได้น้ำจิ้ม2ถุงใหญ่เลย
มื้อละ100 เอง
ได้น้ำซุปอีกได้แตงนะครับแล้วก็ช่วงนี้มีซีอิ๊วดำแล้วก็ช่วงนี้แถมน้ำนี่น้ำขิงใช่ไหม แถมน้ำขิงให้ฟรีด้วยนะครับ ถามว่าแพงขนาดนั้นไหมไก่ทั้งตัวข้าว10มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะแต่พอมันเป็น segment ที่ว่าตัวละ 1,200 ก็เลยดูแพงนะแต่ความจริงมันก็แพงกว่า ร้านอื่นนั่นแหละใช่ไหม ทีนี้อันนี้คือถ้าเป็นไก่ตอน เนี่ยราคาอยู่ที่ 1,190 บาทนะครับก็ได้ข้าวได้ทั้งเซ็ตเหมือนกันเลย ถ้าใครอยากสั่งจะขึ้น contact ให้นะจะขึ้นเป็น LINE add แล้วกันถ้าเขามีนะจะขึ้น contact เบอร์โทรให้กันเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้นะ เป็นหนึ่งร้านข้าวมันไก่ที่ผมว่า ส่วนตัวผมถ้ามีโอกาสผมจะสั่งให้คุณพ่อเพราะคุณพ่อเป็น ผมว่าคุณพ่อเป็นคนไหหลำนะครับ ก็จะสั่งให้คุณพ่อคุณแม่กินแน่นอน เรียกได้ว่าเป็นอีกร้านที่ กินเองอาจจะได้ไม่ได้บ่อยอะแต่ถ้าจะสั่งฝากผู้ใหญ่ผมว่าผ่านสั่งได้ นะ มาครับวันนี้ก็มาทานให้ดูเฉยๆนะ คือถ้าผม ทานแล้วดีแล้วแบบอร่อยเงี้ยผมจะลงนะ ถ้าวันไหนสั่งมาแล้วไม่ประทับใจผมก็จะไม่ลงให้เพื่อนๆดูนะนี่เป็นไงล่ะจริงหรือเปล่า <laughs> อ่ะก็ลองดูไปนะครับใครซื้อตามใครไปกินตามก็มาเม้นบอกเลยนะว่าผ่านหรือเปล่า อย่างที่บอกครับอร่อยเราไม่เท่ากันนะ อย่าแผ่วอย่าแผ่ว <laughs> ไปครับ ชื่นใจจริงๆยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับ ใครอยากทานก็ลองไปสั่งดูเจอกันครับ